โอ้ ผักไส่พี่น้อง พู้นน่ะ ผักไส่เด้อ เดี๋ยวๆ มะระหรือมะระ อุ้ย ลวกขมๆ มาเลย หดใส่ หดใส่ อู้ บักบวบพี่น้อง นี่บักบวบ บักบวบหวาน นึ่งปลามันต้องซี้ล่ะ มันต้องใส่ผักหลายๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อู้ เก็บ เก็บ โอ้ โอ้ย ฮ้อน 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 เฮ็ดแนวใดค่อยเซาฮ้อนพี่น้อง อันนี้ ผักบุ้งเด้อพี่น้อง ผักบุ้งนา ผักบุ้งนา โอ้ย งามบ่ ผักบุ้งนา ผักบุ้งนา กินกับตำบักหุ่งสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอา ปลานี่ เอาแต่หัวเลยพี่น้อง นี่ หัวปลาค่อ มีอะไรตักไหมแม่ ร้อน
นั่นไงข้างหลังอ่ะ หัวปลาอะไร ผิด
โอ้ หัวปลา
ปลานิล
ปลานิล โอ้ย บ่ผิดบ่ผิดพี่น้องเอ้ย เอา ปลานิล ปลานิล สามหัว เอาใส่เบิดเลย เอาขึ้นเบิดแล้วล่ะ บ่มีผู้กินแล้วล่ะ
ไม่เทตรงนี้อะ
เออ โอ้ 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 เพีย ตัวที่จัดแล้ว หัวปลาแม่นเนาะพี่น้อง มันแซ่บ แซ่บสุดกับหัวปลานี่ละ ตะไคร้ดับคาวเลยพี่น้อง เอา ส่ำนี้ซะก่อน เบิด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้อง นี่ มากินข้าวนำกัน อ่ะ กินข้าวพี่น้อง ใส่ละแจ่วอยู่ไสล่ะ แจ่วอยู่พี้ มา บาดนี้ ก่อนจะกินข้าวก็กินน้ำซะก่อน กินน้ำซะก่อนพี่น้อง มา เอาเข้าไว้ทั้งพี้ดอก ปลาแดกบองก็มีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันสิชนกันกับแจ่ว ลงแจ่วซะก่อน อย่า คุยเอา แจ่วพริกดิบ หอม เฮ็ดแบบบ่เค็มปานใด แซ่บพี่น้อง แซ่บ คุยเอาแจ่วอ่ะ ผักใส่เหรอ หูดเอาพี่น้อง หูดเสร็จแล้วเนาะ จ้ะ หมดเลย ขมกกหูลันแกะๆ เอาไข่ไว้ซื่อ เห็นซื่อครับ ม้างหัวพี่น้อง ม้างหัว หมักใส่เกลือธรรมดาพี่น้อง ใส่เกลือใส่รสดี เอาหัวปลาไป เนื้อมันหลายอยู่เด้พี่น้อง คนยังบ่ค่อยกิน หมากบวบ มันห่อนตลอดพี่น้อง ลวกปาก กินผักใส่เท่าไหร่บ้าเนี่ย บักพริกอ่อนๆผสมบักพริกแดง กำลังพอดี นะ พี่น้องหุ่นผักใส่ เมื่อหลังเฮ็ดใส่อ่อมกบเนาะ อ่อมปลาไหล กินไปไหมมาละ
หยิบยาก
รูดเอาเลย
มันหยิบยากมันอยู่ไกล
หยิบให้
มัน
กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยาพี่น้อง โอ้ยมันจะบังเรื่อง
ฟัง
จักยังเป็นยังไงพี่น้องเบิ่งเอารส ตาปลา ตาปลา กินหัวปลาที่ได้ฉลาดพี่น้อง บ่เข้าเลยนะ เอาล้างน้ำเกลือ ล้างหลายๆน้ำใส่น้ำเกลือ เกลือแกงบ้านเฮานี่แหละ ล้าง เอาตะไคร้ใบมะกรูดห้องก้น ผักอีตูปุถึงผักอีตูโปะถึง ซ้ำนี่ก็บ่ข้าวแล้ว เหนียว เรื่องกินผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งอยู่พี่ ผักบุ้งกับแซ่บ อยากคุยเอา มึงจำดอก หูดกันแล้ว หักใจ โอ้ แค้นเขาพี่น้อง แค้นเขาแค้นผักดอก มาลุยต่อ น้ำพริกเป็นไงไม่เผ็ดเนาะ พริกอ่อน ปลาแดกบองทำแม่บองให้มันกินเนาะ มันเจ็บตอนนั่งหัวปลาเลยพี่น้อง เอา ต้มก็แซ่บอีกแบบหนึ่งหนึ่งแซ่บแบบหนึ่ง แกงส้มก็แซ่บด้วยพี่น้อง เอาไปทอดสักก้อน ทอดกรอบๆ แล้วก็ ไปให้แกงส้ม เนื้อปลาหลายหลาย หนึ่งเปื่อยๆ ทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ
มันมีอยู่
เป็นไรหรอหมักพอดีไหม
อืม
ออกเค็มนิดๆนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะว่างๆนะเพื่อนน้อง จะไปกดจิปม ได้จิปมมาเนี่ย ว่าวันจิปมพี่น้องทั้งภาคกลางเลยว่าเข้าใจได้ จิ้งหรีดขาวพี่น้อง พี่น้องทั้ง <coughs> ฝั่งซ้ายประเทศลาวก็เอิ้นนักร้องใต้ดิน นักร้องใต้ดิน มันบ่ได้ฮ้องใต้ดินเด้ มันมาฮ้องอยู่ปากฮูมัน เว้าค้างไว้ เมนูจิโปมก็คือเมนูเอามาขั่วเลยพี่น้อง ขั่วแล้วเอามาป่น ตำน้ำพริกเนี่ย ตำจั่งซี้ ใส่พริกดิบ หัวหอม กระเทียม ใส่ปลาแดก แล้วก็ตำ นั่นก็แซ่บ คันได้หลายๆ ก็แกงใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้หน่อยก็ตำแจ่ว แซ่บ เอามาเนี่ย บักบวบอ่อนพี่น้อง นั่งกินในครัวเลย ปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้อพี่น้อง ฝนผ่าเกล็ดปลาหมอ ฟ้าผ่าเกล็ดปลาหมอหักคอหน่อไม้พี่น้อง ผู้เฒ่าพาว่า ออกพรรษาแล้ว ช่วงนี้ช่วงบุญกฐิน กินได้ซ้ำอิ่มแล้วพี่น้อง บัดนี้อิ่มแล้วบัด ถืกบั้งขมผักไส้อะพี่น้อง โคกขูลันแกะๆ เลย ผักมันคือขมค่ะ ขมแล้วยังแซ่บพี่น้อง เอ้า ถ้ามันขมก็กินผักบุ้งเนี่ย เอา ผักบวบ กินหวานๆ หวานเป็นลมขมเป็นยา ฟ้าครึ้มมาเลยพี่น้องนะเดี๋ยวออกไปข้างนอก มันจะตกอีกที่ฝน ผู้เป็นกดจีปมยังฝนตกนำๆ เพิ่นบ่ต้องขุดเด้อพี่น้อง เพิ่นไปเหยียบเอาเหยียบเอา น้ำลงหัวจีปมมันก็เหยียบเอามันก็เต้นกระด้งมา มันสั่งกับไปไต่เอา ไต่ขึ้นไปซองเลยพี่น้อง นี่มันห่องเขาก็ ห่องอยู่ปากหูเขาก็เสียมดัดสักจุ๊บดักหูไว้บ่ให้มันลงหู ซึ่งมันนี่เป็นเฮ็ดกับดักความ เนาะน้องอีกคำหนึ่ง กินได้ทำอิ่มละ กินผักได้หลาย ขนาดกินสองคนก็ยังเหลือหลาย ลูกก็กินน้ำบ่เป็น เด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เขากินบ่เป็น กินป่นกินแจ่ว คือพ่อคือแม่บ่เป็นดอก คนละยุคคนละสมัย เฮาถูกเลี้ยงมาจั่งซี้ เอาตำนี้ก่อนพี่น้อง ตำหน่อยพี่น้องมันสิโดน